อะไรเนี่ยฮะ ไอ้ อะไรมึงเนี่ย อะ โอ้โห ขาดยาว อะไรของมึงเนี่ยฮะ มึงนี่โอ้โห เดี๋ยวนี้ดื้อใหญ่แล้วมึงเนี่ยดื้อใหญ่แล้ว ฮะ เวน นั่งลงดีดี นั่งลง เออ จะดึงทำไมเนี่ย โอ้ย อ่ะ หนาวมากไง ฮะ เปล่า เวนนี่ นี่ มาเร็ว มาเร็วเร็ว อย่าไปเข้าหลัก ไปเข้าหลัก มานี่ มานี่ เร็วเร็ว นะ เดี๋ยว แหม แต่ละตัว มึงนี่มันสุดยอดจริงๆ ฮะ แม่งเอาทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยมึงเนี่ย ฮะ ไอ้เวน มึงกัดทำไมนะฮะ มึงเอาไปกัดทำไม มึงหนาวมากเหรอ ฮะ ไม่ มา เอาเนี่ย เฮ้ย ไม่ ไม่ นั่ง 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอย นั่ง มา ยังยังยัง ไม่งัดเลย มึงนี่มันดื้อจริงๆนะเดี๋ยวเถอะนะ ไม่ต้อง ยัง โอ้ย ตีนสกายนิ้วอีก ไอเด็กเหี้ยนี่ พาตัวอื่นก็โดนยุงกัดไปด้วยเนี่ย ขอแม่งเนี่ยมึงไง ดื้อชิบหายเลย เหนื่อยจากงานมาเจออย่างนี้แม่ง ฉีกกระโหลกมันสักทีอย่างเงี้ยเปล่า กูเนี่ยขาดหมดไอเวน นอนดีกว่า ยางมัดเอา ต้อมข้างหน้า ลากข้างหลังไปกัด จริงเลยว่ะ ดูหัวมอดมุดได้เลยเวน เด็กเหี้ยนี่ ดื้อนะ ก็มันหนาว ใจจะขาด ได้อยู่ ไม่ไรฮะ มึงนี่มันซ่าจริงไงถั่วคั่ว ทุบแม่งเลย มันกระแทกกรงครับ อืมวันนี้อากาศลบด้วย อากาศก็รูเบลอเลย ร้ายจริงๆผิดที่เราเองไง เราไม่ดี อ่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะผมลงไปกินข้าวข้างล่างก่อนแล้วค่อยขึ้นมาเก็บมัน เหนื่อย เหนื่อยงานไม่พอมันบดเหนื่อยบนไอ้เปาอีกเนี่ย หมาดื้อ ทุบหัวแม่ง ไม่ ยัง อือแงดหน้าซะดีไหมเนี่ยฮะ แงดหน้าซะดีไหมเนี่ย เดี๋ยวดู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  เอาไง ไงตัวอ้วนเออแล้วเหรอ เปิดไฟก่อน เออ ไงมาดีเออละโอเครอสักครู่ เดี๋ยวไปเอาอาหารให้กิน เดี๋ยว ยูยู เดี๋ยวพ่อไปเอาอาหารให้ แป๊บนึงนะ ห้ามร้องนะ ห้ามดื้อด้วย ว่างสุดจากงานวันไทย เอายา นี่ ร้องมา เอ้า เออ กินหรอ เปิดไฟให้อีกอันนึงก่อน อืม เปิดไฟให้อีกดวง ลูกสาวผมละครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ไหนอยู่ตรงเนี้ยแหละ อ๋อ ปากไม่ค่อยดีหน่อย อืม เดี๋ยวรอเลียกินเสร็จก่อน จะค่อยลงไปทีเดียวเลย เอาข้าวให้มารีด้วย เราจะไม่ได้ไม่ต้องมานั่งฟังเสียงมันร้อง อย่างไงมึง ขี้ดื้อนะนี่ แม่ง สาดึงกงมาตั้งไกลแล้ว มันก็ยังตีนเขี่ยมาได้อีก บ้าห่านี่ดื้อจริง <coughs> ใจเย็นมารี รอลีอากินก่อน กินไว้อ้วน กินอิ่มแล้วไม่กินน้ำเดี๋ยวร้องไห้เออ สวัสดีค่ะแม่หน่อยคนสวย พี่อาสวัสดีค่ะ พี่อา แม่หน่อยคนสวยมาแอบดูเนี่ย แอบดูเด็กอ้วนเนี่ย อ้วนกินอาหารอยู่ เฮ้ย ตัวโกงเลยอ่ะ ตัวตึง <laughs> ตึงไปหมดอะตัว เฮ้ยยาวขาเข้าไปดิ เดี๋ยวก็เหนียวซะเลยนี่ ไงเสิร์ฟทั้งน้ำทั้งอาหารเนี่ย <coughs> อืมเดี๋ยวพุงห้อยเลยอะ แดกอะไรเข้าไปเนี่ย แดกไงพุงห้อยเลยนะ แหกปากทันทีเลยอิ่มแล้วแหกปากทันทีเลย ฮะ มึงนี่มันร้ายนะ โอ้กินเยอะเหมือนกันในวันนี้ อ้าวมาเลย ไม่ ถอย กิน โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับแม่สวย เอาไง อาจารย์จ้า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  อาจารย์จ้าจ้าจ้า อาจ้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 า ดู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 มันทำ ดูมันทำ เอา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  เฮ้ย บึ้ง โอ้ย อุ้ย ยุงกัดตัวเบลอเลยเนี่ย อืมอืมตายซะเลยไงล่ะ อืมอืม โอ้ยุงกัดหูยุงกัดหูอืม บอกข้ามยุงมาแล้วเนี่ย เจ้าเจ้าเจ้า เอ้ยเอ้ย อะโตยอะโตย มาไม่ได้หรอก อืม อืม เออเออ ไปอื้อก่อนเร็วกินอิ่มแล้วไปอื้อไป โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยไปเลย ร้องตายไปเลย ร้องให้ตายไปเลย เออ โอ้ย เดี๋ยวผมไปกินข้าวข้างล่างก่อนนะครับ ลูก ลูกๆรออยู่ ลูกสายออฟมัน ไปเจอหน้าพ่อมาแล้วอ้าวสวัสดีครับ อ้าวมากันใหญ่เลยทีนี้ เฮ้ย เดี๋ยว เออเย้าก่อน เข้าบ้านแล้ว ออฟ <coughs> อะไร ยังไง อยู่ไหนมึงเนี่ย
ว่าไงพี่
ไม่ กล้าว่าเมื่อใครจะกล้าว่าอาจารย์ออฟวัด
อยู่
วะ สวัสดีครับเจ๊
โอ้พี่เกกเรียก
สวัสดีครับ
เขาบอกสวัสดีครับ
จะมารับ ลูกสาววันไหนเนี่ย ดูดูมันดูมัน
มารับลูกสาววันไหนเขาบอก
มันลากออกมาแล้วน่ะ
เขาบอกว่ารับลูกสาววันไหน
มันลากออกมาแล้วน่ะ
รื้อของแล้ว รื้อของแล้ว
มันลื้อ มันลื้อที่นอนออกมาแล้วน่ะ สวัสดีครับแม่คุณกีฬาไม่มีวลา บ้าน ดูมันลากออกมาแล้วน่ะ อ่ะไง มีบ้านไม้ด้วยโถ
บอกบอก
บ้านเล็กไป
บอกนอนครับบ้านเล็กแล้วมันบอก
เหรอ เฮ้ยแม่ก็ถามชีต้าพร้อมยัง
พร้อมอะไรนะ
ชีต้าพร้อมยังไม่หน่อยถาม
โอ้พร้อมแล้วสบายสบาย
อะไรเป็นขี้เลื้อนอยู่เลยมันเมื่อคืนวันมึงยังบอกกูมันเป็นขี้เลื้อนอยู่เลย
เป็นแผลเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าอ้างอีกไม่เอาไม่เอา
<laughs> ดูมัน
ทายาไปแล้ว
เออดีมาก
ทายาไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอาการอีกที ทาทาด้วยกินด้วย
เออ เออเยี่ยม โอเคแค่นี้นะ
เกลูกเพ่
ดังๆนะพ่อ โอเค อ่าตาเอกมา ตาเอกมา มาหามารีแล้ว ตาเอกมีอะไรจะคุยกับมารีเปล่า ฮะ มารีเก็บแดกแล้วเนี่ยกินหกเลอะเทอะอะไรกันไม่รู้ อยู่นี่กินเช้ากินเย็นเลยอยู่นู่น ไม่ค่อยกินไงแบบนี้แหละ เด็กปล่อยให้อด ไอ้เปา ทำไร มึงนี่มันดื้อทั้งวันเลยนะเดี๋ยวนะ <coughs> ไหนเด็กดื้อ มีอะไรจะคุยกับแม่เปล่า ฮะ พา อยู่ในบ้านก็หอบออกมา เฮ้ย เดี๋ยว อืมโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผมไปข้างล่างก่อนไม่ไหวละ <laughs> หิวข้าวด้วย <laughs> เหนื่อยด้วย งั้นก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ